บอกแล้วว่าเรื่องเต้นเนี่ยพิมมาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ทำเอาพี่สาวชาวจีนเนี่ยแห่คอมเมนต์ถึงการเต้นที่โดดเด่นของเธอ จนลามไปถึงเรื่องหุ่นที่ทำให้การเต้นของเธอเนี่ยยิ่งดู smooth ขึ้นไปอีกค่ะ คุณเต้นได้แข็งแรงขนาดนั้นได้ยังไงในเมื่อหุ่นของคุณผอมมากๆ ในบรรดาจุดเด่นทุกอย่างของเธอเนี่ยหุ่นจะเป็นสิ่งที่คนพูดถึงน้อยที่สุด แต่ถ้าได้พูดถึงแล้วแล้วก็หุ่นของเธอเนี่ยก็ดูดีมากๆไม่แพ้ใครเลย พิมมามีโครงกระดูกที่เล็กสุดๆ ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอหุ่นดี แขนขายาว แถมยังเต้นได้สวยงามอีก คนไทยหลายๆคนเนี่ยมีหุ่นที่สมส่วนจริงๆ ฉันละอิจฉาจัง แต่ที่เป็นไวรัลจนเป็นที่พูดถึงกันให้แฟดในหมู่แม่จีนเนี่ย ก็คือการที่พิมมาไว้ผมสั้นลุคนี้ค่ะ แม่จีนกรี๊ดกันหนักมาก แถมยังบอกว่าผมสั้นลุคนี้ทำให้คุณดูแตกต่างมากจริงๆ มองไปมองมาบางมุมเนี่ยเธอเหมือนกับลิซ่าในช่วงที่มาอยู่เกาหลีแรกๆเลยนะ เธอตัดผมสั้นแล้วยิ่งทำให้ดูโดดเด่นขึ้นไปอีก ฉันรู้สึกว่าลุคนี้สวยที่สุดเลยอะ พูดเลยว่าไม่มีใครต้านความน่ารักและความขี้เล่นของพิมมาได้อย่างที่พี่สาวชาวจีนบอกจริงๆค่ะ